กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมน้องนัดบ่ว่าอยู่เมืองนอกเมืองนาหรืออยู่ต่างประเทศเนาะ อยู่ประเทศลาวเฮาน้องนัดก็ขอกราบสบายดีทุกท่านเด้อ ตอนนี้น้องนัดก็อยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังว่าสิไป หาสอนเนาะหาอยู่หากินพี่น้อง ลงทงลงท่าอยู่น้องคลองบุงพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปส้มน้องกันว่าเฮาสิได้หยังอ้าวสนี่ป้าเห็นหยังอะนะ พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บูป่าขวกๆพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง มาสนี่ป่าบูเข้าไปยังเฮาก็สิบูน้ำก้นก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้บ่ต้องบุบ่ต้องพูด
หมอยไปทางพุ่นว่าซั่น
บ่ต้องบุบุมาทีนี้
สิบูไปเฮ็ดหยังวะ มาเบิ่งสนี่บูป่าไปยังพี่น้อง
ทีนี้สิบุผู้เดียวพี่น้อง
ว้าวพี่น้อง อันนี้คือเห็ดคอนพี่น้องเอ้ย
อันนี้ในตอกับมี
อันนี้คือเห็ดคอนเนาะเห็ดบดเนาะพี่น้อง เห็ดคอนแล้วก็อยู่ในตอก็มีสนี่ป่าวะ
ในตอกับมีเด่น
โอ้ โทษพี่น้องอันนี้เป็น เห็ดคอนพี่น้องเอ้ย
โอ้ต้อง
พี่น้องพี่น้อง
เป็นหนอก
มาเก็บมาเก็บน้องตั้น มากับหนุ่มๆพี่น้องเอ้ย
เก็บมึงนั่น
มากับหนุ่มๆหน่อย
อันนั้นก็น้องชาย
แม่นอันนี้ก็น้องทรายพี่น้องเอ้ย
น้องชายลูก
เป็นไงดูบอยโสดอยู่บ่บอย
ลูกอ้าว
ลูกอาว เพิ่นก็อยู่น้ำป้าน้ำลุงเพิ่นคือน้องต้านนี่แหละพี่น้อง
เพราะว่าพ่อเพิ่น
อัน พ่อเพิ่นก็
เสียชีวิตตั้งแต
เสียชีวิตตั้งแต่เพิ่นยัง
่ตั้งแต่เพิ่นได้ ในปีหนึ่งนี่แหละ
ใน ในปีหนึ่งบ่
แม่นในปีหนึ่ง
เฮาก็ยังบ่ทันจักเทียบยังพี่น้องตอนนั้นเฮาก็ยังน้อยๆนะ
ยังจำพ่อยังจำหน้าพ่อเพิ่นบ่ได้ดอก
พาไปนะน้ำประทัดกันบ่
เพิ่นก็อยู่น้ำป้าน้ำลุงมา
แม่น
แต่กี้เพิ่นก็อยู่น้ำยาและยาปัดเสียชีวิตอีกเลยมาอยู่น้ำป้า
แม่ กระชากกระซอยแบบน้องต้ามาแล้ว
อาภาพพี่น้องเอ้ย
เพิ่นจึงได้มา
อันเดียวกันเลยเพิ่นยังบ่ได้เป็นเสี่ยวกันอยู่พี่น้องเอ้ย ไปไปไปสอนต่อ โอ้ยสนี่ยังเก็บบ่แล้วพี่น้อง
บ่มีทาง
อืม
เป็นหลาย
บอย
พอนั่น
ที่ได้คนรวยมาเป็นเสี่ยว
แม่ขางป่า
เฮาสิไปสอนแถวพุ่นแหละเนาะไปเบิ่งนำไปส้มน้องกันพี่น้อง อันนี้ป่าไม้กำลังเขียวๆพี่น้องเอ้ย หญ้ากำลังป่งเขียวเนาะ ตามทงไห่ทงนาพี่น้อง มาสู่บรรยากาศแบบ สดชื่นสดชื่นพี่น้องเอ้ยเย็นสบาย
ด้านก้อนในขางป่านั่น
นี่คือดอกเห็ดบดพี่น้องหรือว่าสิเอิ้นอย่างหนึ่งเห็ดคอนเนาะ แกงแสบพี่น้องเอ้ยสุดยอด
อยู่หาก็บ่ได้ไปเบิ่ง
พี่น้อง ตอนนี้ก็ย่างมาหอดนั่น น้องคลองบึงเลยพี่น้อง มาหอดน้องเลยเนาะ น้องขางทุ่งนา น้องขางทุ่งนาพี่น้องเอ้ย อ้าวอีเขาสวยลงไปก่อนเลย
คือโบยุ่นนั่น บักขาวกับบักแดงมันแน่สู
เขาสวยลงก่อนเลยผู้พี่น้อง
งาบแล้ว
จะเป็นดูขักมายามได้นะแม่น้ำผู้เจ้าเลยผู้ โอ้ย
จะตะวัน
มาน่ะแล้วเขาสวย
มันลงแบบตั้งแต่อยู่พายค่ะพ่อ
ผุ่นผุ่นผุ่นลอยมาอีกแล้ว
มันมากมันมาก
อันนี้มาของน้องนัดพี่น้องเอ้ยเขาสวยนี่
เข้าเมาเอาครบอันนั้นมันหอนโต๊ะเขา
<laughs> บ่แต่เก่ามันก็แม่คือเก่ามายามใดนะแต่ยังน้อยๆ
ไปบุรี
แบบนี้นะลงลงลง
ลายบ้า
ให้หนุ่มๆลงสอนพี่น้องเอ้ย น้องบอยกับน้องตาลเนาะ
เฮ้ย เอาลูก
สนี่งุ้มสนี่งุ้มพี่น้อง กระปูกระปูก็เอาโลดสนี่
เอาลูกมันออกไป
กระปูแห่งตำแสบ <laughs> เอาลูกมันปล่อยบ่เอาแต่แม่แม่นนั่นแหละ พี่น้องเอ้ย
เห็นมือสิ
ไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้อง
มันจะได้หลายหรือได้หน่อย
ว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ
มาลุ้นน้ำกันพี่น้องขอให้ได้ละลาย
ขอให้ได้หลายๆพี่น้องเอ๋ยขอให้มันมานเนาะ อวยพรให้น้องนัดเลยเด้อพี่น้องขอให้น้องนัดมันมาน มื้อนี้ตะกี้คิดว่าสิลงสอนเองพี่น้อง แต่ว่ามีหนุ่มๆสองคนมาสิให้อยู่ ถึงขั้นมันก็บ่คือเนาะเฮาก็เลยให้หนุ่มๆสอง สองคนนี่ลงสอนพี่น้องเอ้ย สนี่เอา
โว้ยมึงก็ลงพุ่งนักกระดอ
พี่น้อง อันนี้คือปูนาพี่น้อง ปูนาเนาะ ชายชะนีมาเอาก่อนพี่น้องเอ้ย มาพี่นะแม่ มาเบิ่งมาส้มน้องกันพี่น้องอันนี้ข้างแรกสอนข้างแรกพี่น้องเอ้ย ตายคือพากันสอนเอาขี่ต้มค่ะแค่อันนี้
แต่กระปู
มาเอากระปูนี่ซะนี่
โอ้กระล่างที่ผักบัว
ล่างก่อนล่างก่อนไปพากันนาขีดต้ม ดึงแห้งๆ เออ <laughs> อยู่ในแยงจังมียังพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปส้มน้ำกันว่าได้อยู่บ่หรือได้
แต่กระปู
โอ้ยได้แต่กระปูว่าซั่น กระปูก็เอาว้ายไหลคุบไหลคุบ
กูนี่ปีเขา
ได้แต่กระปูพี่น้องเอ้ย
กับปลาซิวตัวหนึ่ง แล้วหัวเงี้ย
สอนน้องถวาปะ
ไกลเกิน
อันนี้รอบที่สองพี่น้องบ่ได้กุ้งบ่ได้ซิวบ่ได้ละหวกแต่ก็ได้กับปูก็เอาพี่น้องเอ้ย หาก็ได้ปูสามสี่โตเนาะ
หาโตน้องนัด
หาโตพี่น้องอืมพี่น้อง
กระเพชรก่อนถัง
เยอะ
เฮ็ดถังก่อนนะ
เฮ็ดตังก่อน
กระเพชรถังก่อนพี่น้องเฮ็ดจั่ว พี่น้องว้าวแบบว่า จะได้แบบเขียนขีดพี่น้องเลย
เขียนคลิปบ่ถือบ่
ต้องใช้สิแบบว่า ดีใจแห้งพี่น้อง
ดีใจแห่งครั้งแรกของนางที่ประจำปีนี้นางหาก็ได้กินเนาะหาก็ได้เฮ็ดว่าซั่นซะ
แม่ เฮ็ด เฮ็ดจั่วใช่ไหมพี่น้อง
นางได้ก่อนบ้านก่อนเมืองนางก็เลยดีใจ
เออเขาเจ้ามาให้นะ แล้วเนาะ
เขาเจ้าไทยไว้ไว้ตกก้า
กะ ไอ้ก็เตรียมเซลกาแล้วพี่น้องก็ถ้าพูดตกมามือแรงแห้งๆคือว่า
เตรียมเอากาแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นทงทงหน้าบ้านบ้านใกล้เคียงเนาะบ้านห้วยม่วงพี่น้องเอ้ย สอนกุ้งสอนซิ่วสอนหยังบ่มีไผว่าพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาเฮาเพิ่นบ่ห่วงกันเนาะ เฮาสอนพายเพิ่นเพิ่นสอนพายเฮาพี่น้องเอ้ย ต่างคนต่างสอนบ่มีไผว่ากัน ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องอันนี้เป็นรอบสอง <laughs> ได้บ่ โอ้แกะมึงหน่อยเนาะ
โอ้เกี่ยวอีโทย
ได้ปูสองสามโตพี่น้องเอ้ย
ทะเลไปยะ
ล่างเลยแบบนี้ไม่เอาแล้ว
เอาไปเทอยู่ลุ่มแล้วกุ้งกันไตทึ่งหรอวะ
<laughs>
กุ้งในโลกมันมีตัวเดียวหรอกนะ
ไอเลยได้ ไปไปเบิ่งน้องใหม่ต่อพี่น้องเอ้ยน้องนี่บ่มีแล้ว ได้แต่กระปูเนาะ ปูก็เอาปูพี่น้องเอ้ย <laughs> น้อง สอง สองสี่สี่คนสอนพี่น้องเอ้ย ฮะ
เอามันลงมาเลิกได้เนี่ย
สี่คนสอนพี่น้อง
สองสี่สี่
<laughs> รออย่าลงเลิกอย่าลงเลิก น้องนิ่มนี่บอกบ่ฟังพี่น้องเอ้ย ย่างลงมาอาบน้ำมึงดูนี่ อันนั้นน้องต้านแล้วก็น้องบอยเนาะแล้วก็ แม่น้องดำกับสนีป่าพี่น้อง สงครามแย่งซิงพี่น้องเอ้ย ซิงกันสอน <laughs> แต่ใส่ขู่เดียวกันพี่น้อง ซิงกันสอนแต่ใส่ขู่เดียวกันเนาะ มาเบิ่งกับไพ่สิมานเด้สองเงินสี่คนนี่ สองแย่งไพ่สิมาน จักสิสิขึ้นทางใดเอ้ยมาทางนี้เด้อ ทางเก่าบ่ ไปก่อนพี่น้องไปเก็บก่อน บ่มานเลยระวังเอิ้นไปเก็บนี่ แรกเนาะครั้งแรกที่น้องน้องต้านกับวันน้องบอยสอนพี่น้องก็ได้หลายเติบพี่น้องไปเบิ่งของ
ไปเบิ่ง
ของแม่น้องขอดพี่น้องเอ้ย
โอ้ยน่าใช้ บ่เห็นมีบ่
เบิ่งของแม่น้องขอดพี่น้อง
คือประมาณสู
ปิดเครื่อง พี่น้องผ้ากับเหลื่อมผ้ากับแม่พี่น้องเอ้ย จักสิจบคลิปหรือบ่ มาสอนกุ้งก็ได้ โอ้ยแม่น้องดำนี่บ่มานเลยบ่ได้ทอซองหนุ่มนะซ้ำ
คือประมาณประมาณ
บ่มานแม่น้องดำนี่พี่น้องเอ้ย
ปิดค่ะ ประมาณได้ยูซูขึ้นได้
คุก็ยังอยู่พุ่น <laughs> พี่น้องสอนอีกแล้วรอบสองพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งจนจบคลิปจักได้ซ้ำได้เลยพี่น้องผ้ากะเหลื่อมผ้ากะแมบเนาะผ้ากะห้องตอนนี้พี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้ถ่ายตอนสีเมื่อดอกพี่น้อง ถ่ายจักเล็กจักหน่อยเนาะให้พี่น้องเบิ่งเนาะ อันนี้เป็นโตกุ้งพี่น้องเอ้ย โตกุ้งเนาะอันนี้เนาะ คือสิได้พออยู่พอตำนี่ก็เมื่อเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าแม่น้องดำเพิ่นก็มาสอนให้เฮา ลูกชายเพิ่นสอนเมื่อก่อนแหละพี่น้อง
พามันเมื่อพามันเมื่อไปไป
พาเมื่อไป
เมื่อโลด มันนี่ก็ลงลุยหน้าเนี่ยอากาศเย็นๆน่ะเมื่อไป
ได้ไปให้เขาเจ้าถือ เอารถเขาเจ้ากระตาย
อืม เอามา
ผู้มาสอนกุ้งกันก่อนเฮากันรถก็ ติดบ่ได้แหละพี่น้องเอ้ย น้องอื่นก็แอบแม่บาดนี่ พ้นก็สิมาเลยพี่น้องเฮาก็สิได้ เมื่อเลยแหละพี่น้องเอ้ย
ขึ้นขึ้นขึ้น
น้องอื่นน้องนิ่มสิเมื่อก่อนเฮาแหละพี่น้อง
ย่านเด็กกู
เฮาก็สิได้เมื่อน้ำลัง ฟ้าก็ห้องบาดนี่ ไปเมื่อไปไปไปเมื่อเมื่อหนาวหนาวเอ้ยก็สิเมื่อเลยนี่ ได้หน่อยเดียวก็สร้างมัน
มาปน
สิเมื่อคือกันแหละฝนก็สิมาเลยนี่ เมื่อป่นเอา เกี่ยวมาทั้งพี่เด้อ สิพาเด็กๆเมื่อแล้ว พาเด็กเมื่อก่อน
บักเนี่ยเมื่อ
นิ่มนิ่มเมื่อไหมนิ่ม เมื่อไว้ไว้เมื่อเมื่อเมื่อจะหน่อยเอื้อยกับเมื่อเลยนี่
เมื่อเมื่อย่านย่าน
รอมาสู้ น้องตาลกับน้องบอย
ย่านมันเงียบปอดขึ้นให้มันเมื่อ
แมน
เงียบขึ้นมามึงมึงสิขึ้นมาขึ้นนี่เลยเหรอ
ขึ้น <laughs> สนี่ให้ให้น้องนิ่มเลยพี่น้องเอ้ยบอกขึ้นจักเถื่อมึงดูนี่พี่น้อง สิเมื่อก็บอกเมื่อนิ่ม ขึ้นมานิ่มเอาไม่เอาไม่นะเฮกติสิตี น่านน่านย่านไม่เอื้อยน่านน่าน <laughs> คันบ่เฮ็ดแบบนี้ก็บ่เมื่อพี่น้องเอ้ยจังเสจังใด บ่ว่าบ่ว่า น่านเด้น่านเด้ อุ้ยน้องนิ่มนี่เนาะ มาเบิ่งน้องต้านสอนดีกว่าพี่น้อง เบิ่งน้องต้านสอนดีกว่า <laughs> มาเบิ่งมาเบิ่ง ได้หลายได้หน่อยสำได้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งน้ำกันนี่ เมื่อนี้ฮามาบัด อันบรรยากาศบอดีพี่น้องพ้นสิมาเลยเนาะผ้ากันผ้าเหลื่อมพี่น้องเอ้ยผ้าเขาห้องแห้งตอนนี้ ถึงเฮาสิปิดโหมดบินก็เถอะเฮาก็ ย่านพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งรอบนี้ก็คือว่าจบไปเลยพี่น้อง ก็สิเมื่อคือกันพี่น้อง น้องต้าน ขึ้นมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนมาไว้ เด็กๆ แมน เฮานะคะแต่ไปเฮือนแม่น้องดำพี่น้อง น้องต้านกับอันน้องบอยพามานั่งถ่าเฮา มาบ่พากันสอนถ่าพี่น้องเอ้ย
นึกว่าขึ้นมาถอดผ้า
ตอดเดียวยังใส่
สอนปลาไว้เดินแล้ว
กองวันเดินนี่
<laughs>
มาสิเก็บเอา
พี่น้องมาเบิ่งมาส้มน้ำกันอันนี้เป็นรอบสองของน้องตาลกับน้องบอยเนาะ
มาได้หรือบ่ได้เนาะ
ได้หรือบ่ได้พี่น้องสิมานมานกว่าแม่น้องดำบ่จัก
จาก
มันอยู่เนี่ย
แต่บ่มีแมงดาเนาะ
ว่าสอนกับมันเลย
โอ้โกย
อีหยังอ่ะนะ มานี่ยัง
มันขี้เหลือ
บ่ได้ <laughs> บ่มานซ้ำพี่น้อง
ลงกลางลงกลางบอย มาเบิ่งมาเก็บมาเก็บเอามาเก็บ
ลงเลิกพี่มันจากได้
มาดีนะมาเก็บ
เออเบิก
ได้อยู่หน่อยหนึ่ง
เอาสิเก็บเอาวางลงเลยสิเก็บ
ถ้าหมดลงเลิกเนี่ยบ่
ได้อยู่พี่น้องจากนี้แต่พี่
โอ้ได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันสีคือแยงพี่น้องเอ้ย
นี่ได้อยู่ได้ สีขึ้นแย่งพี่น้องเอ้ย
สีคือแยงเนาะ
โตนี่มันยานบ่โตนี่ฮะ
แซดแซด
บ่
เก็บเก็บร้อยเก็บ
บ่อึ้ง
เก็บไปไว้
แซ่บแซ่บอึ้งเผามันเผาอึ้งยาว
พากันเก็บ
สูบขึ้นสอนพาถึงสูบอ
พี่น้อง
ถึงบ่มีนะ
คนบ่โสดบ่สิจับลง
บ่มี จะใครคนนี้วะจ้ะ
มาเก็บกุ้งนำกันพี่น้องเอ้ยป้าทุสมหาเหล็กพี่น้อง น้องยิ้มน้องดำน้องอึ่งพี่น้องเอ้ย
นี่
เก็บกุ้งซอยกัน
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
พุ่นพุ่นพุ่นเอาพี่สังอันน่ะอุ้ย
เอาปิ้งเอามาจับมาสิยานนี่มันเนาะบ่ยานเด้อซำนี้
อืม
หมูจักยาน
พี่น้อง
มันหลายคนสอนเลยมั้ง
มีใครน้องเนี่ย
สี่คนหาคนมายะเลย
พี่น้องคลิปนี้เฮาก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง
คุณไปสอน น้องเทิงกูบาทเดียวเนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีไม่แห้งบดสุขุสุคนพี่น้อง
ถึงนะเอามาเอา
สบายดี